ฟูดิ
อันนี้แรงกว่า
ไอ้นี่แรงกว่า
ไม่วันนี้เมียไปธุระเที่ยวหน้า
อ๋อนี่มีธุระไอ้เหี้ยคน สวัสดีครับนี่ฮะวันนี้ มาบ้านเพื่อนเราครับนี่เขาออกรถมาใหม่วันนี้ บ้านพี่เจนเรานะฮะ ออกมา นี่ XADV 350ส่วนอีกคันหนึ่งนี่รถเราเก่าเราเอง Forza350 ฮะ จอดคู่กันหน่อยวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดิ เป็นยังไงบ้างฮะ นี่เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะฮะโยชิมุระตัวนี้ เป็นยังไงบ้าง run off มาแล้ว เปิดไม่ติดเราลืมอะไรเนี่ย อ๋อเราลืมขาตั้ง นี่อีกทีฮะเราลอง ฟังเสียงท่อโยชิมุระดูฮะ สตาร์ทไม่ติดเป็นอะไรนะเนี่ย ขาตั้งเราก็เอาขึ้นแล้วนี่ว่า ลองอีกทีฮะ หรือต้องเอาขาตั้งคู่ลงด้วยเหรอ อ๋อมันต้องบีบเบรกทางซ้ายผมจำได้แล้ว นี่ฮะ โอ้โห ดังอยู่นะ ไม่เบาเลยล่ะสวัสดีครับเจ้าโยชิมุระนี้ เดี๋ยวลองขี่ดูซะหน่อย นี่ฮะจังหวะเจ้าของบ้านอาบน้ำฮะเราก็ยืมรถไปซิ่งนิดนึงครับขอลองสักหน่อยนึงฮะ ท่อนี่ก็ดังใช้ได้นะฮะขนาดบิดเบาๆนะครับ ถ้าบิดดังๆนี่โอ้โห เสียงไม่ไหว เนี่ยพอดีเราลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับเลยกลับมาใส่ก่อนนะฮะ
ลืมแว่นอ่ะเรียกแสบตา ต้องใส่
ไปนำเลย นี่ฮะขี่ตามดูฟิลครับเป็นยังไงมั่งไม่รู้
ไปตอนนี้7 โล ไม่เห็นเลยปอดนะ
เรามีเวลาน้อยฮะเราก็ขี่กันเล่นๆอยู่แถวนี้ฮะวันไหนถ้ามีโอกาสได้ไปขี่ไกล ถึงต่างจังหวัดเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันอีกสักทีนะครับวันนี้ก็ดูแค่นี้ก่อนนะฮะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ถึงตาเราได้ลอง XADV จริงจังหน่อยฮะ
ลั่นเลย
ตรงลูกกระโดดเมื่อสักครู่ฮะโอ้โหนิ่มกว่า Forza เยอะครับพอเราได้ลองจริงจังนะฮะ ได้อยู่
เล่นเลยนะ ว่านึกว่าถ่ายเมื่อวานนะเนี่ย
เยี่ยมากอ่ะตัวนี้
เจ้าของรถแม่งหน้าเสียแล้ว
เอ้ยเบิร์นบนน้ำไม่กินยางเท่าไหร่หรอก
ไม่นึกว่าถ่าย นึกว่าเอ๋มาเมื่อวานนะเนี่ย
ถ่ายเมื่อกี้เลยบอกตัวเองว่าลุยได้
นะแต่ความจริงเดี๋ยวก็แม่งก็คัดเหมือนรถไอ้เหี้ยท็อปอะที่ไปลุยอะ
อะไร ไม่ใช่ขอเอ
นี่ฮะ มาอู่เพื่อนหน่อย สุดยอดเลย
ว่าเอ๋ถ่ายเมื่อวานตอนเย็นนะเนี่ยภาพเมื่อเช้าเนี่ยเหรอ
เช้าเมื่อกี้
แรงไป
ยังไงพี่โชค
ท่อมันฟูนี่
ฟูดิ
ไอ้นี่แรงกว่านะ
ไอ้นี่แรงกว่าอาจจะเป็นเพราะท่อ
ท่อ
ไม่รู้
เพราะอย่างอื่นมันเดิมเหมือนกันเนอะวะเราก็ไม่รู้อ่ะ
หรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะหรือเป็นเพราะเสียง
ไม่แต่มันโดดเมื่อกี้เวลาบิด
เรา
มันพุ่งไป
ลงทุนเลยมะสุพรรณขึ้นไดโน่วัดเลยดีกว่ามะวันนี้ มามะ
ยูทูบเบอร์
ไม่วันนี้เมียมีธุระเที่ยวหน้า
อ๋อนี่มีธุระไอ้เหี้ยคน
แต่ถ้าขี่นั้นสบายไอ้นี่แบบอาจจะสบายชิวๆไงแต่นั้นไว้ลุยได้หน่อย
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมียเฮียนี่กลัวเมียแม่ท่านจะไปวัดไดโน่เลยวันนี้แม่ได้รู้เลย ไอ้กูไม่ยอม
เอไปดิท่อใบหนึ่งสั่งมาเลย
ไอ้ท็อปมีไงไม่ต้องซื้อแพง
เอาแล้วทอมไม่ใส่เหรอ
พี่โชคว่านี้หนักกว่าใช่ไหม
ใช่หนักกว่า
พี่แม็กลองหน่อยอันไหนหนักกว่ากันวะความคิดพี่แม็กอะ ลองจับหน่อยอยากรู้ผมก็เถียงกับพี่เจนอยู่ ผมว่ารถผมเบากว่า เนี่ยเรามาลองรถเล่นๆนะรีวิวมั่วๆบ้านๆของเรา
อันนี้เบากว่า
เอาเหรออันนี้เบากว่าสรุป ADV น่าจะเบากว่าใช่ไหม
ไม่ใช่อันไหนเบาอ่ะ
เบากว่า
อันไหนเบากว่า
ของเอเบากว่าไหม
อ้าว <laughs>
ไม่รู้ดิ
นี่เสียงแตกแล้วฮะตอนนี้ โอ้รีวิวมั่วๆเลยฮะ เธอเลยไหมวันนี้เอา 750 กลับบ้าน
ไอ้เฮียนี่น่าขี่กว่า
เหรอขนาดนั้นเลย
รีวิวอะไรนะรีวิวแบบบ้านๆสรุปให้ Forza 350 ADV 350 สุดท้ายไอ้นี่น่าขี่กว่าอย่าดราม่านะ
อ๋อ ADV XADV 750
ไอ้เหี้ยแค่สตาร์ทเสียงแม่งก็เปลี่ยนแล้วว่าอ้าวเหี้ยกุญแจหาย
เฮ้ยไม่ใช่ดิอ้าว แล้วคุณไม่ให้กุญแจเข้าไปด้วยอ่ะ
ไม่
แลกไม้เติมตังค์ให้
อันนี้ชาร์จแบตได้ไหมไม่ได้
ฮะ
อันนี้ชาร์จได้ไหม
มีที่ชาร์จแบตไหม
อยู่ใต้ตูด
อ๋ออยู่ใต้ตูดอีกโอ้โหต้องเปิดบ่อย
นี่แค่ท่อเดิมๆรถเดิมๆ
เห็น อ่านมันต่อขึ้นมานี่ไง ชาร์จ
feel คนแก่คันนี้แม่งยังแบบ นี่ตัวนี่ขนาดตัวเก่านะอันนี้ตัวใหม่
คนแก่เทพ
อันนี้มี G sensor ยังตัวเนี้ย
ฮะ
ไม่มีตัวแรกเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ตัวแรกเลยครับ
นี่ขนาดตัวแรกไม่มีอะไรนะ
นะฮะ
เพิ่งจะลองสัมผัส สุดท้ายสบายไปเฮียขายฮาร์เลย์แดกให้หมดเลยเฮียเลิก
โอ้
<laughs>
สูงว่ะเอ๋ แต่เท่าๆกันนะ
เท่ากันผม
มันสวยจริงๆนะ
คันนู้นจะสูงกว่า
ผมว่ามันสีมันสวยนะ
ไอ้นั่นมัน 750นะมันน่าจะ
ชอบ
รอ
อยากได้ ดิ้นรนมากอ่ะจะเอาให้ได้เลยอ่ะต้องได้วันนี้กูต้องได้ของเฮีย
เวสป้าไปปุ๊บแม่งวันรุ่งขึ้น XADV มาเลย
ได้เลยไหมไหนลอง่ดูหน่อยดิ
นี
กุญแจอยู่ในนั้นแล้วครับลองเลยพี่โชค
ต้องเปิดสวิตช์ไหม
คันนี้ก็
กดทีนึงแล้วหมุน2ที
ไอ้คันนี้ก็คันเดิมเอ๋ใช่ไหม
แล้วก็ นี่คันผมไง
เออที่ไปต่างจังหวัดอะไร
ใช่
ไม่เคยเห็นเอขี่เลยวะ
ก็ที่มันขับหนีเราที่กลับจากบ้านงานแต่งไง
อ๋อ
เรียนอัดวิดีโอหน่อยดิจะเอาควันขึ้นไหม
นี่ไง
ได้ไม่มีปัญหา อ้าวนึกว่าจะโชว์
อ้าวอีกสักรอบดิ burn โชว์ก่อนอีกรอบนึงกลับมา
นี่ฮะสวิตช์กลางเนี่ยเหมือนยกกันมาเลย
หน้าจอ ไม่ของเกมมันอันนี้ไงหน้าจอ
ยกกันจาก
เป็นแบบรุ่นใหม่แล้วไง
750ไปใส่
เงี้ยเหรอ
เออ
350สวิตช์ซ้ายขวา
เก่า
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกันเลยอ่ะอันเนี้ยคล้ายๆเลยอ่ะต่างลายหน่อยเดียว
ไม่น่าเหมือน ไม่แต่ว่า
ก็ไปเบิกมาใส่ได้จะถูกกว่าไหม
หน้าจอมันก็ไม่เหมือนไงหน้าจอ
ไหนๆก็จะเหมือนกันนะพี่แม็ก
ไงก็ไม่เหมือน เยี่ยนี้แม่งเหมือน
คือเปลี่ยนหน้าจอเนี่ย
มาแลกกันเพิ่มตังค์ให้เอาเลยไหมเพิ่งจะวิ่งได้ 7 โล
กันเลย ปุ่ม ไม่เหมือน
ไม่เหมือนหรอก
มี traction
7 โล ต้องปิด traction นะไม่งั้น burn ไม่ได้เมื่อกี้
นี่
แล้ว
ลอง burn รถพี่แม็กได้ไหม
เดี๋ยว แล้ว traction ปิดตรงไหนวะอ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
ตัวทีไง
เออ
อ๋อทุกครั้งที่ติดเครื่องใหม่มันก็จะมีฮะ
มันก็จะ
แล้วมันปิดได้อันเดียวเองอ่ะมันเขาบอกมันหายไปได้หมด
กด
ต้องสตาร์ทก่อน
อ๋อต้องกดค้างโอเค
มันต้องสตาร์ทก่อนป่าวะ
สตาร์ทก่อน
ไม่รู้ฮะแต่ที่ลองขี่เมื่อกี้
สตาร์ทก่อน
ให้ผมว่าช่วงล่างแม่งดีกว่า Forza แน่นอนนะ
ลองเกี่ยวไหม คืออะไร
นี่ฮะรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะชอบคันไหนรุ่นไหนก็ลองไปดูที่ศูนย์เอานะฮะราคาชอบตัวไหน ไม่ว่าจะเป็น ADV หรือว่า Forza นะครับ เพราะว่าผมว่ามันก็ดีทั้งคู่นะฮะ ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ